ไปเบิ่งเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเปิดอีหยังถ่าเฮาเตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหมที่เรียกมานี่ พร้อมแล้วใช่ไหม
นี่เสียโอ้ย
พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ อื้อหือ
ไม่เห็นจ้ะ
อื้อหือ
นี่
เอาอ้ายเอา
เอาปิดไฟก่อน
นี่ ค่อยๆนะอ้ายเอาลงไปอีก อ้ายต้องเอาค่อยๆ
อ๋อบ่เอาเสียมมาเนาะ
อืม อืม
โอ้ย
มีแต่หักหมดแท้
อืม
คงขุดแล้วอืม อืมเออจั่งสิพอได้
โอ้ย มันต้องขุดปานนี้เลยตัวนี้
แม่นเราต้องเอาค่อยๆนะ อื้อหือ นั่นล่ะ
โอ้ปานนี้
โอ้โฮปานนี้เลย
ปานนี้แท้
อืม
อันนี้หมวกรุดเลย
บ่เป็นหยังแต่ว่างามคือเก่า
โอ้โห เอาไฟออกอายบ่เห็นอายบ่ได้เปิด
ได้บ่ส่ำนี้
ได้
อืม ขุดอีกไหม อืม ไป ค่อยๆเบิ่งแล้วก็ค่อยๆยึกเข้าไป
ใจเย็นแน่ใจเย็นแน่
เบิ่งเด้อแม่นบ่อ้าย
แม่น
เออ
อ๋อถือหาไว้ โอ้ยมึงก็มีแต่ขางามๆ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาเปลี่ยนมุมเด้อ เดี๋ยวพาย้ายมาทางนี้ให้อ้ายเลาเข้าหั้นดีดี อ่ะเข้ามา
สำรวจกัน
อืม
นี่ดีข้าวตรง
เสียดายเด้ถ้าถูกแม่นบ่ หายากอีกแล้ว
อืม
อันนี้มีเหง้าเดียวเนี่ยมั้ง
เฮาน่าจะเอาเสียมมาเนาะ
ข้อยก็ว่าเจ้าเตรียมของข้อยนึกว่าแต่เจ้าเอาเสียมเพราะว่าเจ้ามักเสียม
จักแล้วเมียพาใส่มีดล่ะก็ว่าแต่สิเก่งบ่เก่งจอด
โอ้ ก็บอกว่าให้เมียจิ้มบ่
บ่ได้ บ่ยอม
ลูบลงไปค่อยค่อยลงไป
อ่ามันสิเก่งไปหน้าดอกนะ
อย่าอย่า ขออนุญาตปิดแค่นี้เด้อ